強くなれる เข้าเรื่องกันได้นะครับ สวัสดีครับ นี่คือ Marwin Channel นะครับ ผมมาวิน แล้วผมจะมารีวิวเซตดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้ผมก็ใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรมาเหมือนกันนะครับ มาแนะนำชื่อเลยนะครับ อันนี้ทันจิโร่มีสมุหมวกดี แล้วก็มีแผลเป็นจากการเอ่อถูกน้ำร้อนลวกนะครับ มีหน้ากากเป็นลายนะครับ อันนี้คือกำลังจะสมัครเข้าหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ อันนี้เซนิสึตัวชื่นชอบของผมนะครับ มันชอบลมมากเลยครับ อันนี้คือผมสีดำนะครับ แต่ความจริงคือมันถูกฟ้าผ่าก็เลยกลายเป็นผมสีนี้นะครับ แล้วก็ผ่านไปตัวนี้นะครับก็ทันจิโร่เหมือนกัน แต่ก็แค่ตรงแผลเป็นมันเป็นสีแดงเพราะว่ามันไปหัวแตกอีกทีนะครับ แล้วส่วนเจ้าเคียวจูโร่คือเซตถัดไปนะครับสองตัวนี้ค่อยไว้ทีหลังครับ อันนี้ก็มีคล้ายๆเปลวไฟอยู่ตรงนี้นะครับ
เรียกว่าอะไร
แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆเปลวไฟเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนโอบาไนตามมีสองสีเลยนะครับ แล้วก็มีงูพันคอนะครับ นี่ อันนี้โอบาไนนะครับ นี่นะครับ แล้วส่วนอิโนสุเกะก็ใส่หมวกหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังกวาง แล้วส่วนตรงที่พันเท้าก็เป็นหนังหมีนะครับ ดาบก็เป็นคล้ายๆของแบบที่เอาไว้ขย้ำคนนะครับ ความจริงเอาไว้ขย้ำอสูร แล้วส่วนอันนี้ก็เนซึโกะนะครับคาบกระบอกไม้ไผ่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ แล้วก็เป็นอสูรก็เลยถึงมีสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ แต่ความจริงก็เป็นมนุษย์แต่ก็แค่มูซังเปลี่ยนเป็นอสูรแทนครับ อันนี้ก็ทั้งหมดที่มีนะครับ วางเซตรวมนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมปั่นวิวให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ